ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของอาจารย์สมยศต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้อาจารย์ว่าขอแก้มือเด้อว่าซั่น ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่23ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก183 362ครับเลขล่างก็ออก33เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับของอาจารย์สมยศนะพี่น้องวันพุธที่23ตุลาคม2567ลาวพัฒนาอสมยศ บนล่างวิ่งลูด8กับ4 8กับ4กับบ่มาจากตัวได้พี่น้องเนาะหลุด ครับมีแต่ไก่เคียง42 82ครับเลขออก62เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
จ้า ไปที่พวกหัวมอง ที่หนึ่งไป
ลาวพัฒนาอสมยศนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด1กับ6นะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ96 86 06นะครับ15 14 13นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ครับเน้น4หาง ครับก็เลข3ตัวน้ำพี่น้อง3ตัว4ตัวน้ำ596ครับ596 506เลข4ตัวพี่น้อง 1596 1506นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยแตกทั้ง2ตัว3ตัว4ตัวเนาะพี่น้อง ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับเนาะ ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่25ตุลาคม2567ลาวพัฒนาอสมยศนะครับบนล่างวิ่งรูด1กับ6ครับจับคู่ก็มี96 86 06 15 14 13เนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์ประเด็นในที่96 06 15 13ครับส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้พี่น้อง ครับเลข3ตัว4ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อ เฮ็ดพี่น้องจะได้สุขๆมันๆกัน เอาที่สำคัญอย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องขอให้ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกับพ่อแต้มใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม